หมอกี้แท็กทีมเก่งธชย 4 ดาวเด่นมิสแกรนด์ประกาศความปังเวทีประกวด Smart Youth Thailand ลุกเป็นไฟ ผ่านพ้นไปแล้วค่ะกับวันแรกในงาน Green Your Future งานสุดยิ่งใหญ่ของชาวระยอง โดยไฮไลท์เด็ดคือการจัดการประกวด Smart Youth Thailand เวทีประกวดนางงามรุ่นเล็ก หลักโลก เวทีแรกในจังหวัดสำหรับเด็กๆ อายุ 8-12 ปี ที่กล้าคิดกล้าแสดงออก มีใจรักโลก เข้าร่วมประกวดกับชุดรีไซเคิลเพื่อชิงรางวัลมากมาย โดยเปิดความปังกับการเดินแฟชั่นโชว์ของสี่สาวสวยสุดแซ่บแห่งเวทีมิสแกรนด์ใบภูมิสแกรนด์พิจิตร เจนนี่มิสแกรนด์ตราด รถเบนซ์มิสแกรนด์สมุทรปราการ และยังได้รับเกียรติจากคนสำคัญของงานที่ขาดไปไม่ได้เลย อย่างหมอกี้ชากิล่า หรือมาดามพลังงาน ที่เดินทางมาร่วมเปิดประสบการณ์ผลักดันการขับเคลื่อนระยอง สู่การเป็น smart city และพื้นที่ Net Zero ในการเป็นต้นแบบเมืองอัจฉริยะปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมบิ๊กเซอร์ไพรส์ทั้งเปิดตัว ambassador Green Youth Future เด็กชายดาเนียลโมฮัมเหม็ดฮานาเฟีย ความสนุกบนเวทีอย่างเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ เมื่อได้เปิดตัวศิลปินดังเก่งธชยออกมาขับร้องเสภา และเปิดตัวผู้เข้าประกวด โดยผลการตัดสินปรากฏว่าผู้ชนะเลิศ Smart Youth Thailand ได้แก่ น้องแสนดีสันติไพศาล รองอันดับหนึ่งได้แก่ น้องทอฝันทักษะออน และรองอันดับสองได้แก่ น้องพาวประภาวรินทร์ค่ะ
นะคะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
หมอกี้ชากิล่านะคะจาก REGENSMARTCITY ค่ะ เป็นผู้จัดงาน Green Your Future 2023 ในปีนี้นะคะ
ได้ค่ะ
งานของเรานะคะคอนเซปต์นะคะก็คือ Smart City and Net Zero ค่ะ เป็นการรวมตัวกันนะคะของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เพื่อที่จะช่วยกันผลักดันเมืองประเทศไทยนะคะ ในทุกจังหวัดรวมถึงจังหวัดระยองนะคะ เป็นพื้นที่เมืองอัจฉริยะนะคะ โดยการใช้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ฉลาดใช้เทคโนโลยีนะคะ มาทำให้เมืองของเรานะคะ ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ผู้ที่จะได้ประโยชน์ก็คือประชาชนพวกเราทุกคนนั่นเองค่ะ จนรวมถึงนะคะการผลักดันนะคะ การรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เลือกใช้เทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ ฉลาดใช้นะคะ ให้สิ่งแวดล้อมนะคะ อยู่คู่กับประเทศไทยแบบยั่งยืนค่ะ
พี่หมอถือว่าวันนี้งานยิ่งใหญ่มากได้พี่เก่งมาร้องเพลงแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ โชคดีมาก ๆ เลยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วย พี่เก่งจะขับเสภาด้วยนะคะเป็นกลอนในการพัฒนาเมืองนะคะให้สู่เมืองอัจฉริยะ
ครับผม
แล้วก็พื้นที่ที่ปลอดอะไรใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะค่ะ
แล้ว
แต่งนานไหมคะ
แต่งนานไหม
ก็ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นกลอนที่ดีที่สุด แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของงานได้ดีที่สุดครับผม ก็ดีใจที่พี่หมอชอบครับ
แล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่พี่เก่งด้วยวันนี้ดึงมิสแกรนด์น้องๆมาร่วมงานด้วย
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้แบบเป็นวันแรกนะคะ ยังแน่นขนาดนี้นะคะฝากติดตามพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเน้นไปที่ในเรื่องของ Smart Youth นะคะเป็นเรื่องของเยาวชน เพราะว่าเรามองว่าเมืองอัจฉริยะ การพัฒนาเมืองอัจฉริยะเนี่ยจะเป็นเมืองในอนาคตของเหล่าเยาวชนค่ะ เราต้องการให้เยาวชนนะคะเขาออกมา นำเสนอค่ะ ในสิ่งที่เขาคิดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ พร้อมถึงการพัฒนาความเป็นอัจฉริยะของเยาวชนไทยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเมืองอัจฉริยะมันจะต้องพัฒนาทั้งตัวเมือง ทั้งคนรุ่นเก่า แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่เป็นเยาวชนนะคะ
เห็นว่าวันนี้มีการประกวดด้วย
ใช่ค่ะ การประกวดของเราก็เยาวชนเขาจะออกมา แชร์ในเรื่องของมุมมองของเทคโนโลยี จนรวมถึงการใช้ ผ้า upcycling ที่เป็นโจทย์ในวันนี้นะคะ จนรวมถึงวัสดุรีไซเคิลค่ะมา เขาเรียกว่าขยี้ประเด็นว่า ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ มีความจำเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีในอนาคตอย่างไรค่ะ
เอางี้ค่ะเดี๋ยวให้พี่เก่งลองขับเสภาสักนิดหน่อยเป็นกิมมิคก่อนขึ้นเวที
เอาแค่หูเอื้อนแล้วกันนะ เอื้อนก่อนนะ เอออองอ อง ยัง ประมาณนี้แล้วกันแค่นี้พอ เนื้อเดี๋ยวไปฟังกันบนเวที
ถามน้องๆมิสแกรนด์มาดีกว่าวันนี้มาร่วมงานเกี่ยวกับเยาวชนด้วยในความเป็นส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างคะเรื่องฝั่งของ
ไปตามเลยค่ะ
ตาม
สวัสดีค่ะเจนนี่
ได้ไหม
เกลิมามิสแกรนด์ตราดนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่หมอกี้มากๆเลยนะคะ ที่เชิญให้หนูได้มาร่วมงาน เอาจริงๆนะงานวันนี้คือแบบว่าน่าตื่นเต้นมากคืออยากดูโชว์แล้วว่าโชว์จะออกมาเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญคืออยากฟังพี่เก่งร้องเพลงแล้ว แล้วก็อยากดูอยากดักฟังด้วยว่าน้องๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับGreen Your Future ยังไงบ้างใช่ค่ะ
พี่จิตรล่ะคะเป็นไงบ้างเมื่อวานเราเพิ่งดีเบตการเมืองไปวันนี้มางานเยาวชนรู้สึกไงบ้างคะ
ก็สวัสดีค่ะใบพลูทับทิมศยามิสแกรนด์พิจิตรนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณพี่หมอกี้เหมือนกันว่าที่ชวนหนูมางานมาร่วมงานนะคะ ก็อยากดูน้องๆแบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์อะไรบ้าง ที่จะออกมาโชว์ตื่นเต้นมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรานะคะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องขอบคุณหมอกี้นะคะ สวัสดีค่ะรถเบนซ์มิสแกรนด์สมุทรปราการค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นงานที่ดีมากเลยค่ะช่วยอนุรักษ์โลกรักธรรมชาติค่ะช่วงนี้มีภาวะฝุ่น PM กันเยอะค่ะแล้วก็ขยะเลยโลกร้อนเยอะค่ะก็เป็นงานที่ดีมากๆรู้สึกดีใจค่ะที่คุณหมอกี้เชิญมาค่ะ
ประจวบล่ะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำมนต์มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณหมอกี้มากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ น้ำมนต์ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผู้คนเยอะมากเลย แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่ดี
ใช
เป็นโครงการหนึ่งนะคะ
่
ก็อยากสนับสนุนช่วยอนุรักษ์โลกร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากมาร่วมงานกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับเขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นผู้นำที่ดีในการที่สร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งแต่ในหัวเมืองด้วย แล้วก็เก่งเชื่อว่าเป็นในระดับประเทศเลยนะครับ
ค่ะก็ในฐานะผู้จัดนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกภาคส่วนเลยภาครัฐภาคเอกชนนะคะประชาชนนะคะจนรวมถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะที่มาช่วยกันผลักดันประเทศไทยสู่เมืองอัจฉริยะแล้วก็พัฒนาประเทศนะคะไปสู่พื้นที่ Net Zero ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะคะฝากโครงการ Green Your Future นี้ด้วยนะคะก็เชื่อว่าโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการที่มีประโยชน์ค่ะแล้วก็สามารถที่จะผลักดันประเทศเรานะคะให้มี คุณภาพอะไรเป็นประเทศที่สร้างคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นให้กับพวกเราได้ค่ะ